สวัสดีครับนักเรียนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูโด้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งจะสอนในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในบทที่หนึ่งเรื่องเศษส่วนกันเช่นเดิมนะครับ แต่จะเรียนกันในหัวข้อย่อยเรื่องการคูณจำนวนคละอ่ะขออภัยการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละนะครับ แต่ก่อนจะไปเรียนกันในหัวข้อนี้ เราไปรับชม การทบทวนในชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะครับ ว่าเราเรียนอะไรกันไปบ้างนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูโด้กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ครูโด้จะมาทบทวนเกี่ยวกับการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนที่เพิ่งเรียนกันไปในคลิปที่แล้วนะครับอ่า มาทบทวนกันนะครับ การคูณเศษส่วนกับ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนที่เพิ่งเรียนกันไปในคลิปที่แล้วนะครับ มาดูซิว่าจะจำกันได้หรือเปล่านะครับมามาดูกันครับ เศษสี่ส่วนสามคูณเศษเก้าส่วนสิบมา มาดูกันสิ ว่าจะจำกันได้หรือเปล่า การแสดงวิธีทำนะครับว่าเราจะลอกโจทย์เดิมของ โจทย์มาก่อนเลยนะครับ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะครับเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนนะครับง่าย เพื่อที่จะง่ายนะครับครูโด้แนะนำให้ ใช้การตัดทอนในตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลยนะครับจะลดไปหนึ่งขั้นตอนนะครับซึ่งสังเกตดูว่า จะมี อยู่สองคู่ด้วยกันที่จะสามารถตัดทอนกันได้การตัดทอนก็คือการนำจำนวนมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนด้วยจำนวนที่เท่าๆกันนะครับอ่ามาดูคู่แรกก่อนคู่แรกครูขอ ใช้สี่ครับอ่าตัดสี่นะครับอ่าใช้สองมาหารทั้งเศษและส่วนสอง หารสี่ได้ สอง อ่ากับสิบนะครับสองหารสิบได้ห้า ก็เหมือนกับการคูณนะครับสองคูณอะไรได้สี่ สองคูณสองได้สี่ สองคูณอะไรได้สิบ สองคูณห้าได้สิบอ่าอีกหนึ่งคู่ครับอีกหนึ่งคู่ สามนะครับเอาใช้สามนะครับมาสามหารสามได้ลงตัวสามหารเก้าได้ลงตัวนะครับจำเป็นต้องเลยใช้สาม สาม คูณหนึ่ง ได้สาม สามคูณสามได้เก้านะครับสังเกตดูแล้วครับเรียบร้อยแล้วเราสามารถนำตัวที่เราตัดทอนกันเสร็จสับแล้วจับคูณกันครับเพราะเชื่อมด้วยเครื่องหมายคูณนะครับสองคูณสามได้หก ส่วนด้วยหนึ่งคูณห้าได้ ห้านะครับซึ่งยังเป็นเศษเกินอยู่ยังตอบไม่ได้ก็ต้องทำออกมาให้เป็นจำนวนคละซะ ก็โดยการนำห้าหารหกได้ หนึ่ง อ่า ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ลบออกจากหกเหลือเศษหนึ่งส่วนห้าตัวเดิมครับผมอ่าส่วนห้าตัวเดิมนะครับอ่าตอบตอบให้เรียบร้อยนะครับตอบตอบให้เรียบร้อยเออ จะเป็นเลขไทยก็ได้นะครับเลขอาราบิกก็ได้นะครับอ่ะมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างอ่ามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ อ้าว เศษสิบสองส่วนสิบสี่คูณกับเศษสี่เศษสองส่วนสิบห้านะครับ วิธีทำอ่าโจทย์เดิมครับอย่าลืมครับนักเรียน เท่ากับ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนนะแนะนำนะครับ เช่นเดิมครับแนะนำตัดทอนตั้งแต่บรรทัดนี้เลยนะครับเพื่อจะได้ง่ายขึ้นนะ อ่ะลองมาตัดทอนครับมีสองคู่เช่นเดิมครับ อ่าคู่แรกครูขอใช้สองนะครับหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนก่อนนะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง คูณกับอะไรได้สิบสี่ครับ สอง เจ็ด สิบสี่อ่า สิบและสิบสองกับสิบห้ามีอะไรหารได้ลงตัวครับ สามได้ไหมครับอ่าสามครับ สามคูณอะไรได้สิบสองครับ สามคูณสี่ได้สิบสอง สามคูณ ห้า ได้สิบห้านะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็สามารถนำ จำนวนนับที่ตัดทอนกันเสร็จแล้วเนี่ย คูณกันได้เลยนะครับได้สี่คูณหนึ่งเท่ากับ สี่ เจ็ดคูณห้าเท่ากับสามสิบห้าซึ่งจำนวนที่ออกมา นี้นั้น ดูแล้วน่าจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นต้องทำทุกจำนวนนะครับเราต้องสังเกตดูด้วยว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะครับถ้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนักเรียนก็ตอบได้เลยนะครับนักเรียนก็ตอบได้เลย นะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับ ลองอีกสักหนึ่งตัวอย่างไหมครับอ่ามาดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่าง เอา ง่ายๆอ่าเศษเก้าส่วนห้าบ้างคูณกับเศษยี่สิบห้าส่วน สิบสองนะครับ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนนะครับมา ตัวนี้ก็ตัดทอนได้อีกสองคู่เช่นเดิมนะครับสังเกตดูนะครับครูขอตัดคู่แรกก่อนนะครับมีเก้ากับสิบสองมีตัวไหนที่สามารถหารเก้ากับสิบสองได้ลงตัวครับ อ่ามีสามนะครับอ่ามาตัดทอนกันเลยสามคูณ อะไรได้เก้าครับสามคูณสามได้เก้า สามคูณอะไรได้สิบสองครับสามคูณสี่ได้สิบสองอ่าอีกหนึ่งคู่ครับ ห้าครับผมอ่าห้าคูณอะไรได้ห้าครับง่ายๆเลยห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้าครับ ห้าคูณ ห้าได้ยี่สิบห้าเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือนำเอาสามคูณห้าเท่ากับ สิบห้าตัวส่วนครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเหลือหนึ่งคูณสี่เท่ากับ สี่อ่ะตอบได้ยังครับยังไม่ได้ครับ ซึ่งเราต้องเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละซะก่อนถึงจะตอบได้ นะครับอ่ะ โดยการนำส่วนสี่เนี่ยหารเศษนะครับหารได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ครับสี่คูณอะไรได้สิบห้าครับมีไหม ไม่มีเอาน้อยกว่าครับได้สี่คูณ สาม สิบสองนะครับสี่คูณสามได้สิบสอง แล้วก็เอาสิบสองไปลบออกจากสิบห้าเหลือเศษเท่าไหร่ครับ เหลือเศษ สามส่วนสี่อ่าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วได้จำนวนคละที่ต้องการแล้วนะครับก็ตอบตอบให้เรียบร้อยนะครับตอบตอบให้เรียบร้อย อ่าเป็นไงบ้างครับนักเรียนนะเอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างไหมนะครับอ่าอีกสักหนึ่งตัวอย่างก็ได้นะครับเวลายังพอมี เอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างอ่า เอาตัวเลขเยอะๆหน่อย อ่า เศษสามสิบสามส่วนยี่สิบคูณกับเศษสามสิบห้าส่วนยี่สิบสองอ่าดูสิ ตัวเลขเยอะขึ้นแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย นะครับไม่ใช่เรื่องยากเลย เช่นเดิมครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน อ่า ตัวเลขเยอะก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะเราจะไม่นำตัวเลขไปคูณกันให้หมดก่อนเราตัดทอนกันเลย ง่ายที่สุดอ่าลองดูครับสังเกตเห็นครูสังเกตเห็นว่ามีอยู่สองคู่เช่นเดิมนะอ่า ยี่สิบกับสามสิบห้าอ่าแล้วก็ยี่สิบสองกับสามสิบสาม หาคู่ไหนก่อนครับหาคู่ที่ง่ายก่อนเนาะอ่ายี่สิบสองกับสามสิบสามครับมีตัวไหนหารได้ลงตัวครับสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดใช่ไหมอ่าสิบเอ็ดคูณสองเท่ากับยี่สิบสอง สิบเอ็ดคูณสาม เท่ากับสามสิบสาม เหลือที่เหลือครับยี่สิบกับสามสิบห้าครับเอาอะไร มาหารครับห้านะครับห้าคูณอะไรได้ยี่สิบครับ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ห้าคูณอะไรได้สามสิบห้าครับ ห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้าเรียบร้อยแล้วครับมาเหลือแล้วเห็นไหมครับเหลือตัวเลขที่น้อยๆลงแล้วสามารถจับคูณกันได้แล้วนะครับเศษคูณเศษสามคูณเจ็ดเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดส่วนคูณส่วนครับสี่คูณสองเท่ากับแปดครับแต่ยังตอบได้ยัง ยังตอบไม่ได้ครับยังเป็นเศษเกินอยู่ทำเช่นเดิมครับทำเศษเกินเป็นจำนวนคละ นำส่วนแปดไปหารยี่สิบเอ็ด แปดคูณกับอะไรได้ยี่สิบเอ็ดครับไม่มีเอาจำนวนที่น้อยกว่าครับ แปดคูณสอง สิบหกอ่า เอาเหลือได้สิบหกเอาสิบหกไปลบออกจากยี่สิบเอ็ดเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ เศษห้าส่วนแปดอ่า โอเคตอบได้เรียบร้อยครับได้จำนวนคละที่เราต้องการแล้วนะครับได้จำนวนคละที่เราต้องการแล้วก็ตอบตอบได้เลย นะครับเป็นไงครับเป็นยังไงบ้างครับนักเรียน หลังจากที่ชมรับชมคลิปนี้ไปแล้วนะครับคงเป็นประโยชน์ในการที่จะเรียนเรื่องต่อไปได้เลยนะครับการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละนะครับ เอาไว้แค่นี้ครับสำหรับวันนี้ ไปเรียนกันต่อได้เลย
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่รับชมคลิปทบทวนไปเมื่อสักครู่นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับที่จะเรียนกันต่อในวันนี้ได้เลยนะครับเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับอ่ะมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปเรียนกันต่อได้เลยนะครับกับการคูณจำนวนคละนะครับการคูณจำนวนคละก็จะแยกออกมาเป็นการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละนะครับการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละ ทำได้โดยให้เขียนจำนวนคละในรูปของเศษเกินนะครับเขียนจำนวนคละในรูปของเศษเกินซะก่อนแล้วหาผลคูณโดยนำจำนวนนับคูณกับเศษเกิน และตัวส่วนคงเดิมนะครับนำจำนวนนับคูณกับเศษเกินตัวส่วนคงเดิมนะครับอ่ะไปดู พิจารณาหาผลคูณของสองคูณกับเศษหนึ่งส่วน คูณกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามกันนะครับ ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นในรูปแบบของการบวก เข้ามาช่วยด้วยนะครับสองคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามหมายถึง หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามบวกเศษหนึ่งบวกหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสาม นะครับหรือ เศษสี่ส่วนสามบวกเศษสี่ส่วนสามนั่นหมายถึงเราทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับแล้วก็บวกกันนะครับแสดงด้วยรูปภาพก็ได้นะครับได้ดังนี้อ่าเศษสี่ส่วนสาม บวกเศษสี่ส่วนสาม เท่ากับอ่าเมื่อตัวส่วนเท่ากันนะครับสามส่วนสามเท่ากันเอาตัวเศษบวกกันได้เลยนะครับได้เป็นเศษแปดส่วนสาม แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคละซะนะครับเป็นเศษเกินอยู่เศษแปดส่วนสามเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้เป็นอ่าได้เป็นจำนวนเต็มสองเศษสองส่วนสามนะครับสองเศษสองส่วนสามนั่นเอง อ่าดังนั้น สองคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับสองคูณเศษสี่ส่วนสามเห็นไหมครับเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินซะก่อนเห็นไหมครับอ่าได้เป็นจำนวนนับคูณกับเศษสี่นะครับจำนวนนับคูณกับตัวเศษนะครับตัวส่วนคงเดิมนะครับเท่ากับเศษแปดส่วนสาม อ่าหรือเป็นจำนวนคละได้เป็นสองเศษสองส่วนสามนั่นเองนะครับอ่า นั่นคือสองคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับสองเศษสองส่วนสามนะครับโอเค อ่าไปดูอีก ตัวอย่างกันสักหน่อยนะครับว่าตัวอย่างจะมีสองวิธีนะให้นักเรียนเลือกทำนะครับว่าไปดูวิธีที่หนึ่ง สอง เศษหนึ่งส่วนเก้าคูณด้วยสิบสอง เท่ากับเห็นไหมครับจำนวนคละเปลี่ยนเป็นเศษเกินทุกครั้งนะครับก่อนทำการคูณนะครับ อ่าสองเศษหนึ่งส่วนเก้า เปลี่ยนมาเป็นจำนวนคละได้เป็นเอาสองคูณเก้าเท่ากับสิบแปดบวกเศษหนึ่งเท่ากับสิบเก้านะครับอ่าได้เป็นเศษสิบเก้าส่วนเก้าคูณกับสิบสองอ่าเมื่อได้ในรูปแบบของเศษเกินกับจำนวนนับแล้ว เอาจำนวนเอาเอาเศษส่วนเอาเศษครับคูณกับจำนวนนับนั่นเองนะครับอ่าในวิธีนี้จะทำให้เห็นถึงการเอาจำนวนนับคูณกับตัวเศษนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เห็นไหมครับอ่าสิบเก้าคูณสิบสองเท่ากับสองร้อยยี่สิบแปดซึ่งตัวเลขเยอะน่าดูนะครับค่อนข้างเยอะเลยอ่ะทีนี้เรามาทำเศษเกินเป็นจำนวนคละนะครับโดยการ อ่าดูแล้วนะครับว่ามีสามนะครับซึ่งหารตัวเศษคือยี่สิบแปด ได้ลงตัวและหารเก้าได้ลงตัวจึงเอาสามมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ดังนี้นะครับได้ผลลัพธ์เป็น เจ็ดสิบหกนะครับ สามหารเก้าได้สามนะครับสามหารเก้าได้สามอ่าเศษเจ็ดสิบหกส่วนสาม อ่าตอบยังไม่ได้ครับซึ่งเป็นเศษเกินต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นจำนวนคละอ่าเอาสามไปหารเจ็ดสิบหกซะได้มาเป็นเศษยี่สิบห้า อ่าได้มาเป็นอ่าได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มได้ยี่สิบห้าเหลือเศษเพียงหนึ่งนะครับส่วนสามตัวเดิมอ่าไปดูอีกหนึ่งวิธี ไปดูอีกหนึ่งวิธีซึ่งจะลดไปหนึ่งขั้นตอนนะครับไปดูกัน อ่าตัวเลขจะน้อยลงครับน้อยลงอย่างอย่างมากเลยนะครับอ่ะสอง เศษหนึ่งส่วนเก้าคูณกับสิบสองซึ่ง เปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินทุกครั้งครับอย่าลืมนะครับเหมือนกันนะครับขั้นแรกเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกิน คูณกับจำนวนนับคือสิบสองอ่าเข้าสู่กระบวนการการคูณเศษส่วนคูณกับจำนวนนับก็คือเอาตัวเศษคูณกับจำนวนนับ ขั้นตอนต่อไปนะครับตัดทอนตั้งแต่บรรทัดนี้เลยนะครับหาจำนวนนับมาหารทั้งตัวเศษสักคู่หนึ่งนะครับเศษ ตัวหนึ่งส่วนตัวหนึ่งก็คือเป็นคู่หนึ่งนะอ่าข้อนี้นำสามมาหารเศษคือสิบสองหารส่วนคือเก้าอ่านะครับหารได้ดังนี้นะครับอ่าสามคูณสี่ปึ้มอ่าได้สิบสองเห็นไหมครับสามคูณสามได้เก้านะครับสามคูณสามได้เก้านะครับอ่าเสร็จแล้วเหลือสิบเก้าคูณกับสี่ครับผมส่วนด้วยสามนะครับได้เป็นเศษเจ็ดสิบหกส่วนสามนะครับ เปลี่ยนเหมือนกันครับเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละเช่นเดิมนะครับได้เป็น ยี่สิบห้าเศษหนึ่งส่วนสามคำตอบเดียวกันนะครับอ่าตอบตอบไปเรียบร้อยนะครับไปชมอีกสักตัวอย่างหนึ่ง นะครับไปชมอีกสักตัวอย่างหนึ่ง หาผลคูณของแปดคูณกับห้าเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ อ่ามาดูกัน นะครับมาดูกัน อ่าวิธีที่หนึ่งอ่าให้สองวิธีเช่นเดิมครับสองวิธีเช่นเดิมแปดคูณห้าเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับอย่าลืมนะครับเปลี่ยนจำนวนคละตัวห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เปลี่ยนจะเปลี่ยนมาได้เป็นห้าคูณสี่ ยี่สิบบวกเศษหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับบวกเศษหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด นะครับอ่าเสร็จแล้วเอาจำนวน นับคือแปดคูณกับยี่สิบเอ็ดได้เลยอ่าคูณได้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับส่วนด้วยสี่ตัวเดิมนะ ทำเศษเกินเป็นจำนวนคละอีกครั้งครับเมื่อหาจำนวนนับมาหารนะครับทั้งตัวเศษและตัวส่วนด้วยจำนวนที่เท่าๆกันนะครับซึ่งจำนวนนั้นคือสี่นะครับนำสี่มาหารทั้งตัวเศษคือหนึ่งร้อยหกสิบแปดและตัวส่วนคือสี่นะครับได้ดังนี้นะครับอ่าสี่ สี่ สิบหก สี่ สองเป็นแปดได้เป็นสี่สิบสองครับ อ่าสี่คูณหนึ่งเป็นสี่ครับอ่าคำตอบที่ได้เป็นเศษอ่ะขอไปคำตอบที่ได้เป็นสี่สิบสองอ่ะ นักเรียนคงงงทำไมอ้าวครูทำไมไม่ตอบเศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งอ่ะ เศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งครับหรือเท่ากับสี่สิบสองตัวนี้มีค่าเท่ากันครับจำนวนนับทุกจำนวนมีส่วนเป็นหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับแต่เราไม่นิยมเอามาตอบเป็นเศษสี่สิบสองส่วนหนึ่ง เราตอบเป็นสี่สิบสองเป็นจำนวนนับไปเลยนะครับมามาดูอีกสักหนึ่งวิธีนะวิธีที่สองนะครับเช่นเดิมครับแปดคูณห้าเศษหนึ่งส่วนสี่จำนวนครับจำนวนคละห้าเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับก็เปลี่ยนเป็นเศษเกินนะครับเปลี่ยนเป็นเศษเกินได้เป็นยี่เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่อ่า เช่นเดิมครับเหมือนกันเลยเหลือแปดคูณกับยี่สิบเอ็ดแต่จะตัดทอนมาทันนี้ครับหาจำนวนนับมาหารสี่กับแปดครับผมมา ก็คือสี่นั่นเองสี่หารแปดได้สองอ่าสี่หารสี่ได้ หนึ่งอ่าเหลือสองคูณกับยี่สิบเอ็ดครับผมได้เป็นเศษสี่สิบสองส่วนหนึ่ง ไม่ตอบครับเศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งไม่ตอบต้องตอบเพียง สี่สิบสองครับ ตอบเพียงสี่สิบสองตอบตอบให้เรียบร้อยนะครับตอบตอบให้เรียบร้อยเป็นยังไงบ้างครับนักเรียน หลังจากที่รับชมคลิปการสอนออนไลน์ในวันนี้ไปแล้วนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ อ่า หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับอ่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับกลับมาย้อนดูได้อยู่ตลอดเวลานะครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่รับชมคลิปการสอนออนไลน์ในวันนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละสามารถทำได้โดยเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินซะก่อนนะครับอย่าลืมเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินซะก่อนจึงนำ เศษส่วนจึงนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับหรือนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษนะครับตัวส่วนคงเดิมนะครับเมื่อได้ผลลัพธ์แล้ว อย่าลืม ตอบให้เป็นจำนวนคละจำนวนนับหรือศูนย์นะครับตอบให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครูโด้ขอจบการสอนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ สู้ๆนะครับสู้ๆนะ